สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรา
บ่ให้มาอยู่ดอก
จะพามากินนะคะ วันนี้จะพามากิน วันนี้ไปทุ่งนามา
เออนอนนี้
กินบักม่วง หรือมะม่วงเนาะ
บ่บ่รอบข้างบ่ได้หกโมงแลงหมดแล้วเลิกพร้อมกันหมดแล้ว
มามามา วันนี้กินมะม่วง เดี๋ยว มาทำมะม่วงกินเลย เอาทีละหน่วยก่อน ฝานบางๆเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นโทรศัพท์หยังนี่ ฮะ เอิ้นโทรศัพท์หยังนี่
ไอโฟน
ไอโฟนคือน้อย
ฝานบางๆนะพี่น้อง
ไอโฟนไอดา อืม
มื้อนี้กินส้มบักม่วง ไปนะมื้อนี้ขนของไปไว้
โย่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  อย่าให้เปิดเด้
อ่ะ มาค่ะ มะม่วงเปรี้ยวๆ ไปนะมะม่วงเกิด ก็เลยมากิน คืออยาก กินน้ำกันจ้ะ
ทั้งรักและผูกพัน
มีนักร้อง กินมะม่วงไป ฟังเพลงไป
ยูทูบเป็น
ไปกินน้ำบ่ ฮะกินมะม่วง
คิดเขียว
ภาษาอีสานคนละคำ ตุ้ย
ที่สุด
ก็ให้เจ้าของ
ตุ้ยบักม่วง คนกินกับตุ้ยคือกัน อืม แซ่บขนาด ฝากพี่น้องติดตามเด้อ เขามาเบิงมาให้กำลังใจแน่ ส่อง ไมเซแนล ถึงใจก็กดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อจ้า
โอ้ยกูเปิด
อืม
บ้า
แซ่บหลายบักม่วงเนี่ย
เนี่ย
ไม่ได้กินโดน มื้อนี้มายามบ้าน
คือว่า เป็นคนดีคือกับตัว อียังก่อนน้องวันศิลนั่นนะมือวันศิลนั่นขึ้นซ้ำนึง
อืมใช่ป่ะ
กัดบักพริกแต่พร้อมนั่นนะ น้ำแตงโม โอ้ทางพูดน่ะนะ
มื้อนี้อยู่บ้านจ้ะวันหยุด เก็บทำความสะอาดบ้าน ขนของไปไปนะไปพ่อบักม่วง ก็เลยจัดซะมาเนี่ย ผมใจอยาก
ตายปวงเลยนี่
อืมหอมหลายพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ฝากติดตามเลยเด้อ มื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อน